ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้
นี่ตอนนี้ก็บอกว่าลูกมีลูกแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปอย่างที่เราคุยกันที่มาของชื่อลูกก่อน
ชื่อลูกเนี่ยคือตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราอาจจะมีลูกสาว เราก็เลยคิด concept ของชื่อลูกสาวไว้
ใช่
แต่ทีนี้ปรากฏว่าพอรู้ว่าเป็นลูกชายปุ๊บอะก็เลยยังคง concept เดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่มันแมนขึ้นก็คือ Cyan Blue เนี่ยมันเป็นสีท้องฟ้า แต่เป็นฟ้าอมเขียวมันเป็นเหมือน reflect ระหว่างทะเลกับฟ้า
ใช่
แล้วเดิมที่ตั้งไว้สำหรับลูกสาวเนี่ยชื่ออะไรฮะ
บอกไม่ได้เพราะเผื่อมีลูกสาว
อ๋อเหรอ
เห็นเขาบอกว่าอยากจะมีลูกต่อเลย
หนูอะไม่อยากแต่ว่าพฤติกรรมนะ
ทำไมนางทำอะไร
พฤติกรรมอาจจะอยาก เจาะแจ๊กับเมีย
เราก็อยากรู้ไงพฤติกรรมคือยังไง
อาจจะไม่ยังไม่ได้มีลูกต่อแต่พฤติกรรมมันก็เป็นธรรมชาติเนาะ ผู้ชายมันก็ต้องการอ่ะ
อ๋ออยากจะรักกับเมียอยากจะรักกับเมีย
คือมดดำอะเข้าใจเรื่องนี้มากสุดอะ
พอพี่มดดำมีเมีย
ไปแล้วกูจะไปมีเมียได้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องความต้องการไง
หมูกระทะที่ใครเป็นคนชอบกิน
หนู
นี่เขาบอกทำโซน
ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นร้านหมูกระทะ
รองรับ
ในราคา700,000 บาท
ใช่เราจำลองเลยว่าบรรยากาศเหมือนแบบได้กินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาลงตรงนี้เลย700,000
แล้วคือยังไงเราจะได้ทานกันแต่มะระเหรอฮะหมูกระทะเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปสั่งหมูกระทะให้
ไปซื้อให้พี่มดดำไปซื้อหมูกระทะตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่
เราจะมีเล่นเกมกันด้วย
ได้ค่ะ
อ่ะสิ
เราอยากรู้ว่าเขาสองคนเนี่ยจะจิตใจตรงกันหรือจะจำเรื่องความประทับใจโรแมนติกของเขาได้มากน้อยแค่ไหนเราจะมีเกมพอพูดคำถามปุ๊บคุณตอบพร้อมกันเราเริ่ม
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครั้งแรกของทั้งคู่ถ้าเกิดตอบถูกก็ผ่านไปแต่ถ้าตอบผิดเนี่ยจะมีบทลงโทษ
อะไรอ่ะ
ซึ่งวันนี้จะเป็นการตอกเล็บ
ไม่โหดขนาดนั้นเราจะให้กินมะระนี่แหละกินแล้วเคี้ยว
ถามจริง
จริงข้อแรกครั้งแรกที่เดทกันที่ไหน1 2 3
เดโม
ครั้งแรกที่จูบกันที่ไหน1 2 3
เชียงใหม่
เฮ้ยต่อเอ้ย
ซึ่งบริเวณนี้ด้วยนะจ๊ะหน้ากรงหลินปิงด้วยนะจ๊ะ
ครั้งแรกที่กวินซื้อของขวัญให้ปุ้ยเมื่อไหร่1 2 3
วันเกิด
มอไซค์ที่ไหน
อะไร
ซื้อเมื่อไหร่เขาบอกให้ซื้อเมื่อไหร่
อ๋อซื้อ
ข้อนี้
เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่
ข้อนี้มาละหนึ่งชิ้นเลย
หนึ่งชิ้นแล้วข้อต่อไปครั้งแรกที่ปุ้ยซื้อของขวัญให้กวินคืออะไร1 2 3
มอไซค์
ครั้งแรกที่ดูหนังด้วยกันเรื่องอะไร1 2 3
เนี่ย
ฉันน่ะพิสูจน์ได้แล้วว่าเอาจริงๆแค่ไม่กี่คำถามนะก็แสดงว่ารักกันจริงๆนะ เขาก็ตอบถูกนะเธอแม้กระทั่งเลื่อนไปตอบคำว่ามอเตอร์ไซค์ ก็โอเคนะ จะเอาอะไรกับเขาอีกอีทีมงาน จริงกูว่าโอเค
จริงเหรอ
อย่างเงี้ยเขาเรียกรักกันไม่มีเอะอะเลยนะแค่ตอบ แบบเลื่อนคาดเคลื่อนนิดเดียว
แค่แย่งกันตอบเฉย
แต่ว่าปกติไอ้เรื่องแบบเรื่องราวแบบตอนสมัยจีบกันอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนค่อนข้างจำรายละเอียดได้ค่อนข้างแม่น
แล้วแต่บางเรื่อง
หรอ
ถ้าแพงก็จำแม่นแต่ถ้าถูกไม่จำ
ไม่แต่
เดี๋ยวก่อนมอไซค์อะมอไซค์คืออะไรคุณนี่ทุ่มเนอะ
หนูซื้อมอไซค์ให้เขาเพราะตอนที่หนูคบเขาเขายังเรียนเป็นนักศึกษาแล้วเขาบอกว่าทองหล่อมันรถติดเราก็กลัวเราก็ส่งเสริมการศึกษาแม่ เราก็ซื้อมอไซค์ให้จะได้ไปเรียนทัน
เรียนทัน
นี่คุณห่างกันกี่ปี
3ครับ
3 ปี
จริงๆผมมีรถนะไม่ใช่ว่าผมต้องเดินไปโรงเรียนนะเอ้ยมหาลัยนะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่อยากกลับมาหาเมียไง
เพราะว่าไม่ตอนนั้นน่ะคบกันใหม่ๆแม่นึกออกนะไปเรียนปุ๊บพักเที่ยงแล้วก็แวะกลับมาห้อง แล้วก็แวะไปเรียนข้าวบ่ายต่อ
ใช่ไหมมาจับมือ
แวะมากินข้าว
มากินข้าวกลางวัน
มากินกลับไง
เราต้องใช้มอเตอร์ไซค์
แวะมากินกลับอะไรอย่างงี้
ชอบอ่ะ
ติดนางติดเค็มไงนางติดเค็มนางก็ต้องกลับมากิน
ไม่ค่อยอยากไปกินรสแปลกๆ
ใช่
อ๋อนั่งติดเค็มเหรอ ผมมีเกมสำหรับคุณป๋อมแป๋มด้วยนะ
มันเกี่ยวอะไรกับดิฉันกูคะ
คือถามว่าเขาจำได้หรือเปล่า
ว่า
ตอบคุณตอบคำถามผมนะ
ได้
ถ้าไม่ตอบต้องกินมาละ
เดี๋ยวผมกินแทนให้มา
สามคำถามเท่านั้นถามเร็วตอบเร็ว
ค่ะ
จบคำถามปุ๊บตอบปั๊บเริ่มครั้งล่าสุดนัดผู้ชายเมื่อไหร่
แดกเลยดีกว่าแดกเลยดีกว่า
อันนี้จำไม่ได้หรือไม่อยากบอก
มันนานแล้วมันนานแล้ว
คำถามที่สองครั้งล่าสุดเลี้ยงผู้ชายหมดไปเท่าไหร่
อากี
อีกอันนึง
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสรรพากร
ไม่แกมีกี่คำถาม
สามคำถาม
อากินไปเลยสามอัน ก็ไม่ต้องตอบให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไป
คำถามสุดท้ายผู้ชายคนล่าสุดยังอยู่ไหม
หมายถึงชีวิตหรือว่าเขายังวนเวียนครับชีวิตเขาอยู่แต่เขาไม่วนเวียนกับอีฉันแล้วค่ะ
ก็คือไปแล้ว
ถามอีอาร์ตดีกว่า
ไม่มี จบคำถาม
ถามอีอาร์ตดี
เอามา
ล่าสุดนัดผู้ชายที่ไหน พูด
หน้าบ้าน
วันอะไร
ไม่มีว่าเราก็พูดไป
สรุปไม่มีใครได้กินอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยมีใคร
เดี๋ยวผมกินก็ได้
มันไม่มีน้ำให้เขาด้วยนะ
นอกจากชอบรสเค็มแล้วชอบรสขมด้วย ชอบตรงนี้
ติดเค็มแล้วติดขมด้วยเหรอ
ดูกินง่าย
เป็นเกลือทะเล
เอาเค็มตัดเอาเค็มตัดหน่อยไหมเอาเค็มตัดหน่อยไหม
ไปอ่ะปุ้ยปุ้ย
โอ้ยแล้วของหนูชิ้นหนาด้วยนะ
เลือกสิ
ชิ้นเดียวจบ
อยู่
ขมไหม ขมอ่ะเอาเค็มตัด
มันจะขมตอนปลายไง
ปุ้ยเอาเค็มตัด
ปาดนี่ปาดเกลือ
คุณ
คุณ
ดิฉันเหรอสบายมาก
คุณชิวมาก
กินของขมชมของเก่าแล้วก็เล่าความหลังเลยนะคนแก่นะ
ใช่ใช่แต่ว่าคุณป๋อมแป๋มเขาถนัดขมขม อาร์ตก็กินเก่ง
บางทีก็จะขมขมคอ
อืม
มันจะขมคอ
แต่เราก็กลืนลงไป เพื่อความโปร เราต้องกลืน
ใช่
นี่สรุปเรา
คืออาจจะตาเหลือกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
นี่เราพูดเรื่องมะระใช่ไหม
เรื่องมะระ
ใช่เพราะถ้าเราคายปุ๊บเราจะไม่โปรแล้วเดี๋ยวจะดูไม่
ไม่โปร ดูไม่เก่ง
ใช่ดูไม่เก่งเราต้องกลืน
นี่ไงคุณมดดำไปซื้อหมูกระทะมาให้เราแล้ว
ใช่พี่มดดำมาซื้อหมูกระทะให้เราแล้ว
เอามาละเราย่างใช่ไหม
ใช่ละ
โอ้ย
ดูดี
กินดีมาก
อยากกินอ่ะอันนี้ให้เป็นรางวัลเมื่อกี้กินมะระไปแล้ว
ใช่
เอาเป็นเนื้อหมูกระทะปะ
เดี๋ยวระหว่างทำแบบ
ไม่มีใครหิวเนาะ
ไม่มี ระหว่างรอหม้อร้อนเนี่ยเราถามไปด้วยนะคุณโอ๋เนาะคุณโอ๋มีอะไรอยากรู้อีกฮะ
ตั้งแต่เขาเป็นแม่คุณกวินรู้สึกยังไงกับภรรยาคนนี้บ้าง
ขอชิชชูด้วยค่ะจะต้องมีแบบทำซีนลอง
เนาะ
ไม่ก็สำหรับกวินก็รู้สึกว่าแบบ คือเราเลือกเมียถูกแล้วอะไม่คิดว่าเขาจะเป็นแม่ที่แบบดีขนาดนี้ได้คือพอตอนกลางคืนแล้วผมแบบหลับลืมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นความเหนื่อยของเราเขาก็อุ้มคือความเป็นแม่เข้าสิงมากๆเลยอะคือผมรู้สึกว่าแบบผมเลือกถูกแล้วเมียคนเนี้ย
อันนี้ความเป็นพ่อของกวินล่ะปุ้ยมองว่าไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเขาแบบว่ามีสติมากขึ้น เพราะปกติอะกวินจะไม่ค่อยมีสติ เวลาจะพูดหรือจะทำอะไร แต่การที่แบบมีลูกขึ้นมาทำให้เราได้เห็นว่าเขาอะรู้จักเริ่มที่จะรับผิดชอบ แล้วก็มีสติในการ manage เวลาหรือจัดแจงไทม์ไลน์ของตัวเองต่างๆ เพราะปกติอะถ้าเราไม่มีลูกอะเราตื่นมาเราก็เล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่น แต่มันไม่ได้แล้วไง มันตื่นมาเราต้องวางแผน เรารู้สึกว่าเขามีการวางแผนที่จะทำอะไรมากขึ้น
ก็รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นรับผิดชอบ
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถ รักษาคำพูดในเรื่องของการเลิกบุหรี่ใด ๆ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าต้องนับถือใจเขานะว่าเขาแบบทำเพื่อลูกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมเขาน่ารักกันออก
จริง
จริง
ไม่แต่มีอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าตั้งแต่คุณมีลูกเนี่ยลูกทำให้คุณได้กอดกันมากขึ้น
เออจริงนะพอลูกคลอดออกมาก็คือแบบคืนแรกก็คือกอดกันแบบว่าดุมดื่มมากเลยอะ
หนุ่มดื่มอะไรวะ
ก็แบบว่าก็ยิ่งใกล้ชิดอะเหมือนพอลูกออกมาเขาบอกว่าปกติแล้วเวลาลูกคลอดออกมาจะทะเลาะกันมากๆเลยใช่ไหมแบบเมียจะค่อนข้างหงุดหงิด
พี่ตรงพี่เตยก็จะแนะนำว่าเนี่ยถ้าลูกออกมาเราต้องจับมือกันให้แน่นๆนะเพราะว่ามันจะมีความเหนื่อยความอดนอนมันจะหงุดหงิดมันจะทะเลาะกันมันจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอมีลูกปุ๊บอะ เราไม่มีเวลากัดกัน
ใช่
เราก็เลยไม่ทะเลาะกันเลย
ก็อยากจะแนะนำแบบผัวหลายๆก็แค่เงียบเฉยๆก็พอ
อะไรนะ
ผัวหลาย
ผัวเลย
ผัวทั้งหลาย
ผัวคือผู้ชายทั้งประเทศไทยที่กำลังจะมีเมียก็แค่เงียบอะแค่แบบเงียบปากอะ
ใครตอบว่า
แล้วชีวิตคุณจะมีความสุข
ฉันชอบ
ไม่ใช่แค่มีความสุขเขาก็จะไม่ด่าเราด้วย
หรือจะทำอย่างนี้สิเวลาถ้าเกิดว่าเมียเราดุหรือบ่นเยอะๆอ่ะให้เราอ่ะฟังให้จบแล้วตอบแค่คำเดียว
ว่า
ฮะฮะ
ไม่ค่ะ
อีกทีได้ไหม
ไม่ได้เธอ
ถ้าเขาบ่นยาวๆถ้าเขาบ่นยาวๆเราปล่อยให้
เขาก็จะขี้เกียจพูดแล้ว
ถ้าเขาบ่นยาวๆอย่างเงี้ยเราปล่อยเขา
ถ้าฮะนี่มึงโดนกว่าเดิมแน่
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
โดนด่าอีกไม่ตั้งใจฟัง
ใช่ใช่เขาจะบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ต้องทำไงต้องทำไง
อ๋อได้
ได้
ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดว่าอะไรมา
แต่ได้ไว้ก่อน
ครับครับ
เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะกันเถอะ
ได้เอาวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคุณป๋อมแปมด้วยนะ
ขอบคุณคุณมาบ่อยนะ
ขอบคุณแขกรับเชิญแล้วก็หันไปไหว้
เอาหมดเวลาคุณอาปิดรายการเลย
ใช่หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่กับรายการตีท้ายครัวนะครับบ่าย 2:15 ทางช่อง 3 กด 33 นะครับ หรือว่าดูออนไลน์ได้ที่3 plus นะครับหมดเวลาแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราหวัดดีทั้งอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
ชาหมักคอมพูชาบีทาเก้น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรจิว G5 Essence Plus
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ